ลูกเรือพักผ่อนอยู่กินหลับนอนกันยังไง ดูข้อนี้ไว้ เรื่องนี้ก็เชื่อว่าทุกคนอยากรู้ว่าเราทำงานกันที่บอกว่าทำงานหนักๆซึ่งเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่ามันไม่ได้หนักอย่างนั้น มาดูว่าการพักผ่อนเราพักผ่อนยังไง โดยกฎหมายของ Maritime Law แล้วเขาจะมีตัวหนึ่งคุ้มครองเรียกว่า MLC MLC คือ Maritime Labor Convention ซึ่งตัวนี้เป็นกฎหมายคุ้มครองตารางไม่ใช่สิ เป็นกฎหมายคุ้มครองสิทธิประโยชน์ต่างๆของลูกเรือ ไม่ว่าจะสวัสดิการ ไม่ว่าจะการทำงานการอยู่การกิน การใช้ชีวิตอะไรก็ช่าง แต่วันนี้เรามาคุยเรื่องการพักผ่อน ตามกฎหมายแล้วออกแบบไว้แล้วลูกเรือจะต้องได้พัก 11 ชั่วโมงอย่างน้อยต่อ 1 วัน จริงๆนะเกินด้วย <laughs> บางคนพัก 13 ชั่วโมง บางคนพัก 14 ชั่วโมงเลย เพราะวันหนึ่งน่ะเราจะทำงานกันแค่ประมาณ 10 ถึง 11 ชั่วโมง มีไหมบางวันทำงาน 12-13 ชั่วโมง ใช่มีวันที่ยุ่ง แต่อีกวันหนึ่งคุณก็ทำงานน้อยลงน้อยกว่า 10 ชั่วโมงด้วย ซึ่งก็จะเป็นการเฉลี่ย balance กัน บ่อยครั้งบางอาทิตย์เราก็จะได้ time off เรือไม่มีวันหยุดทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่เรามี time off time off ออกแบบมาเพื่ออะไร ออกแบบมาให้ลูกเรือได้พักผ่อน แต่จริงๆแล้วเชื่อไหม <laughs> วันที่ลูกเรือได้ time off เป็นวันที่ลูกเรือเหนื่อยขึ้นกว่าเดิม อ้าว <laughs> หลายๆคนงงแล้ว ได้ time off ทำไมเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมอ่ะลองดูตารางนี้นะ วันนี้เราเข้า6โมงเช้า เราเบรก10โมงเช้าทำงานมาแล้ว 4 ชั่วโมงเนาะ เราได้ time off 6 ชั่วโมง หัวหน้าใจดีวันนี้ให้ time off 6 ชั่วโมง เราก็มีเวลาว่างจาก 10โมงเช้าถึงประมาณ4โมงเย็น แต่วันนี้เรือจอดฝรั่งเศส ลูกเรือจะนอนพักผ่อนบนเรือหรือจะออกไปเที่ยว การันตีได้เลย <laughs> ออกไปเที่ยวข้างนอกกัน แต่ทีนี้ปัญหามันคือว่าบางคนออกไปแค่ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาพักมานอนอีกสัก 2-3 ชั่วโมง อันเนี้ยคุณจะไม่เหนื่อย แต่บางคนไปเที่ยวจนเกือบ 6 ชั่วโมงเลย แล้ววิ่งกลับเรือก่อน 4 โมงเย็น แต่งตัวไปทำงานต่ออีกจนถึง 4 ทุ่ม นั่นแสดงว่าวันนี้ <laughs> คุณใช้ร่างกายคุณตั้งแต่ 6 โมงถึง 4 ทุ่มแล้ว แต่เรื่องมันยังไม่จบ 4 โมงเลิกงานไปกินข้าวเสร็จต่อ crew bar กับเพื่อนวันนี้เพื่อนจัดงานปาร์ตี้ birthday ต่อกันจนถึงตีหนึ่งดีไม่ดีตีสองพรุ่งนี้คุณเข้า 6 โมงเช้า คุณมีเวลานอนแค่ 4 ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วอ่ะตารางการทำงานวันนี้นะ คุณได้ time off คุณมีเวลาเบรกตั้ง 6 ชั่วโมง ตอนเลิกงานคุณเลิกงาน 4 ทุ่ม คุณมีเวลานอนจนถึง 6 โมงเช้าอีก 8 ชั่วโมง แต่คุณบอกว่าคุณมีเวลานอนแค่ 4 ชั่วโมงเพราะอะไร นี่คือสาเหตุว่าทำไมลูกเรือถึงบ่นว่าเหนื่อยกัน 1. ออกไปเที่ยวเยอะไปหน่อย 2. ปาร์ตี้หลังเลิกงานเยอะไปหน่อยแค่นั้นเอง นี่คือการพักผ่อนนะ มีกฎหมายคุ้มครอง เราได้พักผ่อนตามสิทธิ์เราแน่นอน ส่วนเราจะเอาเวลาพักผ่อนของเราไปทำอะไร อันนั้นเป็นสิทธิ์ของเราไม่เกี่ยวกับเรือแล้วนะ อย่าเหมารวมว่า <laughs> เราออกไปเที่ยวมา เราไปดื่มมา เราปาร์ตี้มา เราเลยมาบอกว่าการทำงานบนเรือหนัก ต้องแยกให้ออกนะ ฟังตรงนี้ <laughs> หลายๆคนคงจะเคลียร์เนาะว่าทำไมเราถึงบอกว่าการทำงานบนเรือนั้นหนักอ่ะ มีตัวอย่างให้ดูแล้วนะว่าหนักอย่างไร แต่ก็อีกแหละ บางคนอาจจะบอกว่าผมทำงานบนเรือมาไม่เห็นได้พักผ่อนอย่างนี้เลย ไม่เห็นได้ time off เลย ไม่เห็นมีตารางการทำงานอย่างนี้เลย time off ไม่ใช่ข้อกำหนดของกฎหมายนะ time off เป็น benefit เป็น extra benefit ซะด้วยซ้ำไป ที่หัวหน้างานจะให้คุณจากอะไร 1. Work performance 2. ได้คอมเมนต์ที่ดี 3 ยอดขายดี 4 เป็นคนที่เขาเรียกว่า อ่ะดีก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นการได้ time off เนี่ยบางแผนกจะต้องมีอะไรที่ว้าวมาก คุณจะต้องได้รับคอมเมนต์ดีๆจากลูกค้าเยอะๆ คุณจะต้องมียอดขายที่ดี คุณจะต้องมียอด performance ที่ดี ไม่สายไม่ลาไม่ขาดโน่นนี่นั่น อ่ะเอาง่ายๆเลยกันประมาณนี้ แต่บางแผนก time off เยอะกว่าเพื่อนเลย <laughs> นั่นก็คือแผนกของอาจารย์เองนี่คือแผนกบาร์ เพราะว่าแผนกบาร์ส่วนใหญ่กลางวันบาร์จะเปิดกันแค่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงซะด้วยซ้ำไป เราเลยสามารถ rotate พนักงานได้ แต่ห้องอาหารลูกค้า 3,000 คน 5,000 คนส่วนใหญ่จะกินกันทุกวัน แต่บาร์ยอดการขายจะเกิดขึ้นช่วงเย็น กลางวันลูกค้าก็ส่วนใหญ่จะออกไปเที่ยวข้างนอก บาร์ก็เลยมีเขาเรียกว่าโอกาสในการสับเปลี่ยนกันใช้ time off กันได้เยอะกว่าแผนกอื่น ซึ่งตรงนี้ต้องทำความเข้าใจด้วย ไม่ได้บอกว่าทุกแผนกได้ time off นะ โดยเฉพาะ accommodation อย่างเงี้ยหรือว่า cook อย่างเงี้ย culinary เนี้ยเขาได้ time off น้อยมาก อันนี้ต้องบอกตรงเขาได้ time off น้อยมาก แต่ทุกแผนกมีเวลาเบรกตามกฎหมายรับรองว่าคุณไม่มีทางว่าทำงานจนมีเวลานอน 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง อันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น การันตีได้เลย ถ้าตามตารางงานนะ ไม่ใช่ ถามว่านานๆเกิดขึ้นได้ไหม ได้ครับผม กฎหมายเขียนว่าได้ แต่อีกวันหนึ่งคุณไม่สามารถทำงานต่อเนื่องกันแบบอย่างนั้นได้ตลอดเวลา อันนี้กฎหมายเขียนไว้ชัดเจน